Kinderkraft นะคะจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือมันสามารถหมุนได้ 360 องศา หมุนตัวเบาะเข้าหาเราได้เลย ในฐานะพ่อแม่มือใหม่นะคะ ก็ งงมากๆนะคะกับการเลือกซื้อของให้กับ baby น้อยนะคะ เพราะว่ามีหลายแบรนด์เหลือเกินนะคะ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบคาร์ซีทเตียงเอย stroller คือเยอะแยะไปหมดนะคะ วันนี้ลูกแก้วจะมารีวิวนะคะ การใช้คาร์ซีทคือ Kinderkraft Xpedition i 360 ค่ะใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง เดี๋ยวลูกแก้วจะพาไปดูเลยค่ะ อย่างคาร์ซีทนะคะสำคัญมากๆ เพราะว่าอย่างครอบครัวลูกแก้วเนี่ยเดินทางกันบ่อยมากๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวลูกแก้วจะมาแชร์นะคะว่าเพราะอะไรลูกแก้วถึงเลือกรุ่นนี้แล้วก็ใช้รุ่นนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมั่นใจว่าคาร์ซีทที่เราจะซื้อเนี่ยต้องผ่านมาตรฐานความปลอดภัยนะคะ ที่เรียกว่า ECE R4404 ก่อนนะคะ อีกอย่างเนี่ยก็ควรจะซื้อเป็นคาร์ซีทแบบมือหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะได้มั่นใจได้ว่าคาร์ซีทนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกการใช้งานมาก่อนแล้วไม่ได้แบบไปกระแทกที่ไหนที่อาจจะทำให้ตัวคาร์ซีทไม่สามารถที่จะปกป้องลูกน้อยของเราได้นะคะ โดยปกติแล้วนะคะคาร์ซีททุกตัวส่วนใหญ่ก็จะติดตั้งโดย ISOFIX เนี่ยแหละที่ยึดให้คาร์ซีทเนี่ยอยู่บนที่นั่งนะคะ โดยที่มันไม่แบบหล่นไปมานะคะ แต่ว่าของ Kinderkraft ที่ลูกแก้วชอบเนี่ยก็คือมันจะมีอีกชั้นหนึ่งของความปลอดภัยก็คือเขาเรียกว่า Top Tether ตัว Top Tether นะคะ มันก็เป็นเหมือนเข็มขัดที่มันติดอยู่หลังเบาะนะคะ อย่างนี้ แล้วมันก็จะเอื้อมไปแล้วก็ไปเชื่อมกับหลังเบาะรถของเรานะคะ เวลารถเราเคลื่อนไปนะคะ มันจะไม่แบบ หลุดไปไหนนะคะ มันก็จะแบบเก็บไว้เป็น security ชั้นที่ 2 นะคะ มันสามารถหมุนได้ 360 องศา แบบนี้นะคะ ซึ่งข้อดีนะคะของการหมุนได้ 360 องศาเนี่ย ก็คือเวลาคุณแม่จะนำน้องเนี่ย มาใส่นะคะ จากด้านข้างๆ คือทำให้คุณแม่แบบไม่ต้องเอี้ยวตัว เอาน้องไปใส่เราสามารถที่จะหมุนตัวเบาะเข้าหาเราได้เลย และยิ่งคุณแม่ท่านไหนที่ผ่าคลอดมาเนี่ย การเอี้ยวตัวก็อาจจะแบบ เจ็บแล้วก็ทำได้ลำบากนะคะ อันนี้ก็จะสามารถช่วยได้ คือเราก็ควรจะเอาน้องเนี่ยหันหลังไปด้านหน้านะคะ เนื่องจากว่าถ้าน้องหันหน้าไปข้างหน้าเนี่ย คือจริงๆก็ได้ แต่ว่าเวลาที่รถเกิดเบรกหรืออะไรกระทันหันเนี่ย ตัวน้องก็จะเหมือนแบบมันมีแรงกระแทกนิดนึง แต่ถ้าสมมติน้องหันหลังเนี่ย มันก็จะแบบเหมือน save น้องได้มากกว่า ปกป้องได้น้องได้มากกว่า แล้วก็สามารถหันน้องมาหาเราได้เลย ไม่ว่าเราจะนั่งข้างหลังหรือตรงนี้หรือว่านั่งอยู่ด้านหน้านะคะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องความปลอดภัยที่เราจะต้องดูเนี่ยก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมี 3 ชั้นนะคะ ไว้คอยปกป้องลูกน้อยของเราอย่างอันเนี้ยด้านบนก็จะปกป้องหัวของน้องจากการกระแทกนะคะ เวลาที่รถแบบว่าเบรกกระทันหันมีแรงกระแทกอะไรต่างๆ นานา ถ้าใช้ตั้งแต่ newborn นะคะ มันก็จะต้องมีตัวแบบเล็กๆ อันเนี้ยใช้ได้ตั้งแต่ 0-5 กิโลกรัม แล้วพอน้องเกิน 5 กิโลกรัม ซึ่งน้อง CEO ก็ใกล้เกินแล้วเนี่ย <laughs> ใช้ได้แบบ อันนี้คือใช้ได้ประมาณเดือนกว่าเอง แล้วเราสามารถเอาออกไปได้นะคะ ก็จะเป็นชั้นที่ 2 พอน้องโตก็สามารถที่จะเอาชั้นนี้ออกก็สามารถใช้ได้จนน้องอายุ 12 ปี เวลาที่น้องแบบว่าแขนขายาวขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ต่อได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องความสบายของลูกน้อยนะคะ เราก็ต้องให้องศามันพอดีด้วย อันนี้ก็สามารถที่จะปรับเอนได้นะคะ ก็จะให้มันตั้งขึ้นหรือว่าให้มันเอนลูกน้อยก็จะได้นอนหลับสบายในรถค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องดูเรื่องของการระบายอากาศ ของตัวเบาะด้วยนะคะ ลูกน้อยนอนๆอยู่นานๆเนี่ยก็อาจจะแบบว่าเหงื่อออกแล้วก็ร้อนได้ อันนี้ก็จะแบบระบายอากาศได้ดีนะคะ มีช่องระบายอากาศให้ด้วย เราสามารถที่จะถอดเบาะแล้วก็ไปซักได้ค่ะ คุณแม่ที่แต่ว่ากังวลเรื่องนี้ก็หายห่วงได้เลยนะคะ เราก็จะได้รักษาทั้งความสะอาดนะคะ ความปลอดภัยความมั่นคง แล้วก็ความสบายของลูกน้อย รวมถึงความสบายใจของคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ ลูกแก้วก็รู้สึกไม่ผิดหวังเลยนะคะ ที่เลือก Kinderkraft Car Seat รุ่นนี้นะคะ เพราะว่าคือมีความปลอดภัยได้มาตรฐานเวลาใช้เนี่ยสบายใจมากคุณพ่อคุณแม่นะคะ มือใหม่เนี่ยก็ รู้สึกวางใจได้ น้องขึ้นคาร์ซีทปุ๊บก็คือแบบหลับหรือไม่ก็แบบแอบอมยิ้มเบาๆนะคะ มียอดขาย 1 ล้านตัวแล้วทั่วโลกก็สามารถวางใจได้ค่ะอย่างลูกแก้วใช้เองก็รู้สึกว่าปลอดภัยมั่นใจจริงๆค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาคาร์ซีทอยู่นะคะ ก็อย่าลืม ดูความปลอดภัยทุกอย่างให้เรียบร้อย อย่าลืมนะคะว่าต้องมีสัญลักษณ์ ECER 4404 ด้วยนะคะ แล้วก็ ดูความปลอดภัยให้ดีที่สุด เพราะว่าอะไรก็ตามที่สำหรับลูกน้อยของเรา เราก็ต้องให้ดีที่สุด แล้วก็มีความปลอดภัยที่สุดนะคะ อย่างของลูกแก้วเนี่ย Kinderkraft Xpedition i 360 เนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะ